ฟาร์มก่อนคุณดู เฮ้ย แก๊งเรามีใครร้องเพลงเป็นบ้างวะ กูให้เพลงละห้าหมื่น
เอาร้องพอ
เสียงแบบนี้พอได้ไหมพี่
เอาเพลงเพราะ
พี่เอาร้องเป็นหรือเอาร้องเพราะพี่
มันดานให้
ใครร้องกูให้ห้าหมื่นแต่ต้องจบเพลง
ไม่สนใจว่าเพราะป่ะพี่
ไม่สนใจว่าเพราะ
เพลงอะไรก็ได้ใช่ไหม
ร้องเพลง Happy Birthday ไป จบเพลงแน่นอน
เพลงอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
Happy birthday to me
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแต่
เพลง เพลง เพลงอะไรก็ได้ แต่ขอจบเพลงกูให้ห้าหมื่น
เป็นคนชอบร้องแค่ท่อนฮุกด้วยเดี๋ย
สวย ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติเชื้อไทย
ยี่จู
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวร้องผิดซวยนะ กูบอกก่อนจำเนื้อไม่ได้ซวยนะร้องเพลงเนี้ย
ตัวลงนะมึง
ฮาเลยนะ เอ้าไทยปลอมนี่ มึงร้องผิดเสร็จปุ๊บ อ้าวไทยปลอมนี่จบเลยนะ
สวยเงี้ยสวย
เดี๋ยวมันได้กลับสเปนไวขึ้นอ่ะ
น่าสนใจเปล่าห้าหมื่น
เพลงช้างได้ไหมพี่
พี่พี่มีมีเปลี่ยนเป็นแสนหนึ่งไหม
ไม่มีห้าหมื่น
ร้องไม่มีนะ
มึงหิวอ่ะ
ไม่น่ามีนะพี่ถ้าแสนหนึ่งนี่น่าจะพออยู่
จะกูเปิดเพลงเอาก็ได้
แสนหนึ่งอะแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งมีไหมห้ามถอดหน้ากากไอ้กวิน
เพลงหนึ่งกวินเพลงหนึ่ง
ห้ามถอดหน้ากาก
อะไรนะ
ห้ามถอดหน้ากาก อยากร้องก็ร้องเสียงเนี้ย
พี่คนมันจะฟังได้เหรอพี่
ฟังได้จบเพลง
พี่คิดไหม
ไม่ผมเคย ผมเคยฟังมันร้องแล้ว ตอนถอดหน้ากากอะผมเคยฟังแล้วมันร้องให้ฟังแล้ว
อันนี้เอาเอาฮาหรือเอาเพราะเนี่ย
เอาเรื่องมึงดิ
เอาพี่
มึงจะเพราะจะฮาก็เรื่องมึงแต่มึงห้ามถอดหน้ากาก กูอยากฟังไอ้กวินน่ะกูไม่อยากฟังไอ้เซน
โอ้พี่
กูเคยฟังแล้วไอ้เซนน่ะ
พี่งอกร้องได้ไหมเหรอพี่งอก
ฮะ
โอ้ผมเคยฟังมันร้องเพลงแล้ว มันเคยมาร้องให้ฟังไอ้กวินน่ะ
พี่งอกร้องท่อนฮุก
มันเคยมาร้องให้ฟังแล้วแต่ก่อนนะตอนมันอยู่บีจีอ่ะ
ลุยลา
สวัสดีครับน้องฟอร์ดสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่เสียงกวินก็แหบแล้วนะพี่เสียงเซนมันก็ไม่ไหวนะพี่เอาเสียงเซนหน่อยไหม
เอ้าก็มึงอยากได้แสนหนึ่งมึงก็ไอ้กวินดิกวินฟาร์มดิมึงไอ้เซนไอ้เซนมาฟาร์มทำไม กูเคยฟังแล้วเพลงนักร้องเสียงเพราะๆอะกูเคยกูฟังบ่อยแล้ว
เนี่ยพี่
เฮ้ยคนดูผมรู้แล้วว่ามันร้องเพลงเพราะเออไม่ต้องอวยมันเยอะ ผมเคยฟังมันร้องเพลงมันมาร้องเพลงให้ผมฟัง ไอ้ไอ้เซนน่ะ
จบไว้บ้างวะ
มีเปล่าผู้ชายมันอายผู้หญิงมีไหม
เพลงช้าง
ซ้อมก่อนได้ไหมพี่ซ้อมอยู่ผมซ้อมอยู่ได้ไหม
มึงซ้อมด้วยเหรอวะ
พี่ซ้อมอยู่พี่ซ้อมอยู่
มึงซ้อมเพลงอะไรวะมึงร้องเพลงอะไรวะ
ซ้อมอยู่พี่ซ้อมซ้อมซ้อมอยู่
มึงร้อง มึงร้องเพลงออสเตรเลียให้ฟังดิไอ้
ทูทู
ว่าไงพี่
นึกว่าไม่อยู่
ดาวแห่งรักครับพี่ผมซ้อมดาวแห่งรักอยู่ครับ
คุณว่ามึงซ้อมร้อง
มีแต่ของกูมีแต่เพลงแบบเกือบห้านาทีเฮีย โอเคมาเดี๋ยวควินร้องเอง
จัดไปหนึ่ง
อันนี้ขอควินไม่ได้ยินเสียงทุกคนนะพอดีควินใส่อีกเสียงหนึ่งแป๊บนึง
ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้ามันร้องถ้าไอ้เหี้ยกวินร้องเพลงจะเป็นยังไง
เธอไว้เลย จากตรงนี้ ยังอีกไกล ไม่มี โอ้ยพี่พี่พี่คนมันหนีพี่
หนีมาเลย
ว่า
ไอ้คนนั้นหนี
จากตรงนี้ ไม่มีฉัน มันคงดีกว่า และวันนี้ฉันเดินมาส่ง พี่มันลำบากไหมนะพี่
เออมึงร้องแบบสลับเสียงเล็กเป็น
ฉันจะคอยมองจากตรงนี้และที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันก้าวตา
สงสารอ่ะ
ว่าฉัน จะเสียใจ
เสียงมึงจะร้องอะไรเหี้ย เสียงมันจะร้องอะไรยัน
เท่านั้นก็ดีแค่ไหนอย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่คอยเธอไปได้ดี กับทางของเธอ เป็นไงพี่ดูมีแววไหม
เออมีแววมีแววอย่างงี้พอแล้ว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 เดี๋ยวให้แสนหนึ่ง
ไม่ใส่ลูกคอให้ด้วยไอ้เหี้ย
รวยแล้ว
แน่นอนแน่นอน ให้รางวัลสำหรับคนกล้าแสดงออกมีไหมผู้หญิงมีไหม
ถ้ามันเปิดไอ้นี่ไม่ได้อะพี่พี่ถ้ามันเปิดไอ้นี่ไม่ได้อะ
ร้องสดไง
ร้องสดจบ
เออร้องสดเลย
เอาเว้ยเอาเว้ย
นักสูบพี่อ่ะ ปวดหัว
เฮ้ยคุณร้อนกันอย่างเอาเพื่อนนายเหรอ
นั่งเลือกเพลงมานานแล้วเนี่ย ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรเลย
เฮ้ยเสียงหมาไหนอะ
เอาละ
อีทมาเรียกพี่เหรอเมื่อกี้
อีทร้องเหรออีท
เป็นอีทเมื่อกี้
ไม่ใช่ครับฮะใครบอกเพลงกูเป็นเรื่อง
อีทหยุดอีทหยุด
อีท เสียงมันดัง
อีทอีท
อีทเบาๆดิอีท
เขาให้ร้องเพลงไม่ได้เท่า
ไม่หยุดเลยนะอีท
ไอ้
ไอ้เหี้ยแก๊งส่งมาเป็นนักรบพวกมึงมาหามึงจริงจังกันเลยดิวะเฮ้ย
เหี้ยมึงอะตัวฮาเลยเมื่อกี้
มึงอะตัวฮาเลย
ปวดหัวเติบ
มีเปล่ามีใครร้องอีกเปล่าผู้หญิงมีไหมผู้หญิงไม่มีหรอผู้หญิงร้องเพลงไม่เป็นเลยเหรอ
ไอ้โง่ไง
ไอ้โง่ไงพี่
ไอ้โง่ร้องเพลงเป็น
ไอ้โง่อยู่ไหนไอ้โง่อยู่เปล่า
ไอ้โง่อยากร้อง
ร้องพอพี่
ไอ้โง่ไอ้โง่ตมอ
แสนหนึ่งเอาเปล่าหนึ่งเพลง
ไม่มีดนตรงดนตรีอ่ะ
ร้องสดเลย
ร้องสดเลย
ค่ากล่องติว
ไปตรงนี้แต่
มึงเปิดเปิดแน่โง่เปิดในหูแล้วก็ร้องเลย
แสนนึงเลยนุ้ย
ค่าไวเบด้วยโง่
เมื่อกี้กวินมันเอาไปแล้วนะแสนหนึ่งอ่ะ
หวานหวานเมื่อกี้
โมเดล
หวานหวานเลย
เสียง
พี่มีเพลงแนะนำไหม
รถตำรวจนี่
ไม่ใช่
รถบอกรถช่าง
ใช่รถประมูล
โง่เพลงอะไรก็ได้โง่ที่มันดูแบบจริงจังจริงจังเหมือนพี่เมื่อกี้พี่ร้องจริงจังจัดเลยมึงเห็นปะเสียงเป็นกวินอ่ะ
โหลพี่
ได้ได้แล้วได้แล้วใครอยู่ข้างนอกเข้ามาก่อนได้ปะ
ไม่มี
มีปะ
ไม่มีไม่มีไอเดอร์อยู่กันอะ
ไอ้บ๊อบ
ไอเดอร์พี่ฟาวอ่ะ
ว่าว่า
ถ้ากูลงมันติกูโดนลบปืนด้วย
ไอ้ตู้เหรอ
รออะไร
ไอ้ตู้เหรอไอ้ตู้
ไม่ใช่พี่
ใครวะ
อ่ากระท่อมหมด
น่าจะมี
กระท่อมหมดแล้ว
พี่เลือกใครนะ
อีท
ไม่ทันแล้วล่ะ
โอเปียมหมดแล้ว
โอเคโอเค
ถ้าหมดเหลือเก็บเอาเปียมต่อ
ลูก
ไอ้โต้ใช่ตู้
ไม่มีขายไปยังเก็บให้แก๊งอยู่เลยเอ้าเฮ้ยลงไป
ใครวะ
ชื่ออาชีครับ
อาชิอ๋อ
ใช่ครับ
เก็บคนเดียวเหรออาชิ
ใช่ครับใช่ใช่
เฮ้ยพวกพี่ลุยนะเว้ยถ้าตำรวจมาเองว่าไง
ได้ครับได้ได้ได้แล้วมาเขาลงยัง
จัดมา ไปรอบนึงแล้วโดนพวกพี่ส่งไปแล้วรอบนึงรอเลยรอบเนี้ยมันกลับมาเยอะกว่าเดิม
น่าจะบึ้มกว่าเดิม
ได้ครับมันมันอยู่
ชื่ออาชิ
พี่ร้องไม่จบเพลงได้ไหม
พี่ผมร้องแบบส่งสุพรรณได้ปะ
ได้ได้หมดได้หมดเฮ้ยเดี๋ยวชี้เดี๋ยวมันจะมีคนร้องเพลงไอ้จะกวนเองปะวะ
ก่อนลานะพี่ก่อนลานะพี่ก่อนลานะพี่
ลุยแล้ว
ก่อนลานะ
ไอ้ไอ้คือมึงพร้อมแล้วเหรอเอามึงก่อนไหม
มันไม่ไม่มันไม่มันไม่ดนตรีข้างในผมผมอะไรวะ
มึงซัดสดเลยเดี๋ยวเขาไปใส่เสียงกันเอง
มึ
มึงเปิดเสียงในหูมึงมึงอ่านเลยลุยเลย
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่กันเพียงข้ามันจนสว่างดวงสองก็ต้องออก
เดี๋ยว
ออกเดินทางไปอีกไกลแสนจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้ติดติดตัวไว้ ถึงเธอแม้จะเท่าไรไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน โอเคครับใครชอบแคมปิ้งมากันได้นะครับ City Camp นะครับตรงนี้
เฮียอะไรเนี่ย
อะไรวะ
ไทยไทยไหนสัตว์
มัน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 อยู่ช่วงบิวพี่ช่วงบิว
โอเคโอเคโอเคช่วงบิวต่อต่อเลยบิวเสร็จต่อ
หานักร้องหานักรบได้นักร้องไหมล่ะมึง
เจอได้ไหมไม่อาจจะ ก็เพียงคำลามแต่ก็ไม่ลาไม่ว่ายังไงเราจะกลับมาพบกัน ก่อนลา
นักร้องมี
เธอผ่อนคลาย เพียงคำลา สัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะปากนี้
กลับมาพบกัน ขอบคุณหนูฝนนะครับที่รับที่สามอยู่ด้วยกันไปนายครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าจะมา ไม่ว่าโอ้พี่
แล้วมันร้องเพลงร้องเพลงกล่อมนอนเพราะว่ากูจะหลับแล้ว
เฮ้ยมันเป็นเพลงแคมป์ไม่เรามาหานะฟังดู
ไอ้นี่มึงหมิ่นได้ไงวะไอ้เหี้ยของเฉพาะเว้ย
มึงช่วยบอกกูทีว่านี่เพลงแคมป์
เพลงคำราม
เอทีอาร์ หัวเราะหัวเราะอย่าไหลโยกกันนะ หัวเราะไหลโยกกันนะไอ้ชี้
เพลงดีก็เพลงดี
ไอ้ที่ไอ้คุณติดไอ้คุณติดเล่นเอาไปห้าหมื่นป่ะ
เอาเอาหมดครับพี่ตอนเนี้ยมาเอาหมดเอาหมด
คือตอนเนี้ยผมผมผมสงสาร เอ็น ที อาร์ มากเลยพี่ดีนะพี่ถาม เอ็น ที อาร์ ก่อน
ไอ้ชี้มันชินแล้วโถ มึงถ้ามึงรู้จักคนชื่อฟากิวเนี่ยมึงจะเฉยๆไปเลยจะบอกให้พวกมึงอะใช่ป่ะไอ้ชี้
ถูกถูกถูก
มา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 
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมาแล้วมันมาแล้วพี่มันมาแล้ว
รอก่อนเปล่าให้เรียกให้เรียกไอ้เลียวก่อนไหมเอาไหม
หา
พี่ขอทางหน่อยครับ
อ่ะขอ
เฮ้ยหลบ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 ให้เจอ
แล้วกูใช้อะไรเดินอ่ะ เจล
อะไรมุกอะไรของมึง
เท้า
อะไรเนี่ย
ไอ้เจบอก
ใช้ขามุกอะไรของไอ้ไอ้เนี่ย
เออ มุกใครวะไอ้เหี้ยใครไม่เล่นไว้สัตว์ไปแก
เอาขมับมาใกล้กูดิ
ไอ้โง่ไอ้โง่
ไอ้บ๊อบมึงง้างหมัดไว้เลยให้มันวิ่งชนหมัดชนหมัดมึงดีกว่ากูว่า
เว้ยไอ้โง่จะร้องเพลงให้ฟังเว้ยทุกคน
เฮ้ยเพราะดีว่ะ
พี่ได้ยินปะ
หัวตะโกนได้โง่
ยังไม่ร้องเลยหลุดไปแล้ว
แข้งขามีมีข้าง
ไม่มีนี่นะ ไม่มีดนตรีนะ
เอ้ยน้อง
เฮ้ยมีแต่พวกเราแล้วเขามาเก็บแค่กระท่อมกระท่อมมันหมดแล้ว
เธอ เธอฉันแสนวิเศษเธอยังคงงดงาม
เย็ดมาแนวเพราะ
ไม่เปลี่ยน
เย็ด
ดังวันแรกเจอ ใจ ที่เคยมีให้เธอ เป็นแบบนั้นเสมอ
เย็ด
เรื่อยไป
เอาเรื่อง
แต่คงต้องลาเธอตอนนี้ลาเธอสักที
โอ้โห
เอาเอาเอา
อย่าขำยังมามาดีแล้วมาดีแล้ว
มึงมาดีมากนะมึงมาดีมากเลยนะโง่มึงมาดีมากเลยนะ
มันน่าจะหลุดเองว่าเมื่อกี้
ลา
มึงทำกราฟดิ่งอ่ะ
ลาลา
เมื่อกี้กราฟมันขึ้นอยู่ไอ้เหี้ยมึงดิ่งภาพเลย
ไอ้เหี้ยแม่งลาจริงอ่ะเสียงมันลาเลยเมื่อกี้
มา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  ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดีฉัน
หมดแล้ว
ยัง
เอาเพลงก่อนดิ
จำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้เราคงไม่ได้เจอ ไม่ลืมในความหวังดี โบกมือให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่างทุกวันที่ดี พอแล้วพอแล้วพอแล้วเขิน
มอบเพลงนี้ให้กับแฟนกวินสล็อตสามแปดนะครับ
มึงพูดเหี้ยอะไร
ไปไปไปตู้หมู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 
เป็นกวินเหี้ย
ไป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 ตู้หมูตู้หมูตู้หมู
สัตว์กูอยู่จนแก๊งแตกนั่นแหละแต่ไม่มีหรอก
ไม่ว่าเลย
ไม่ถ้ากูอยู่กูอยู่จนแก๊งจะหาไม่
จะหายไปไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยจริงไอ้สัตว์เลิกกูไปด้วยเอ้าเฮ้ย
ใครเขาขับชนระเบิด
ไอ้เหี้ยซิ่ง
ไอ้เหี้ยกวินขึ้นมา
กวินขึ้นมากวิน
ยังไม่ไปไหนเลยควายเฮ้ยใครวะไอ้เหี้ยดูเพื่อนหน่อยดิ
เจ
เจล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 
โถ่เจล
พี่แม่งซิ่ง
ตัวฮาเลยสัตว์
เอาด้วยเอาด้วยเอาไปด้วยตู้หมูตู้
มามามาหน้ากูมาหน้ากู
รถพังรถพังอ่ะใครดีกว่าวะ
เหี้ยโง่ร้องเพลงเพราะจัดมั้งว่า น่าซึ้งอ่ะ
แบบว่าละลายจัด
น่าซึ้งน่าอินไงอินไง อินอ่ะไอ้เหี้ยชนซะ
ตุ้มเศร้าอ่ะ
มือขับ มือขับบัง ขับรถชนปั๊มเมื่อกี้